ติวรักเต็มร้อยสนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน จิวเวลรี่แชนแนล
วันนี้รายการชูรักชูรสขอต้อนรับคุณหมอคนสวยครับ คุณหมอวิมลรัตน์ วันเพ็ญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้หนึ่งสายจากทางบ้านก็อยู่กับเราแล้วนะครับ
อืม ค่ะ
คุณแอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญสอบถามคุณหมอได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
จับได้สามีมีกิ๊กอะค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เคยจับได้เมื่อ3
อืม
ปีก่อน แล้วเขาก็รับปากว่าเลิก
ค่ะ
แล้วครั้งหลังสุดก็มาจับได้อีก
อันนี้นี่คือหมายถึงเป็นครั้งที่สองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
คือเปลี่ยนคนใช่ไหมคะ
คนเดียวคนเดิมด้วยค่ะ ย้ายจากสถานที่เคยจับได้ ย้ายไปอยู่ที่พักอีกที่หนึ่งแต่ครั้งนี้พอจับได้แล้วเนี่ย
น้ำหนัก ครับ
คือเราก็คุยส่วนตัวกับผู้หญิง เขาก็รับปากว่าเออเขาเลิก
ค่ะ
ทางสามีเราก็รับปากว่าเลิก ตอนนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยทั้งสองคนอ่ะ จะเลิกจริงเนี่ยจริงไหม
ก่อนหน้านั้นเคยมีอย่างนี้มาก่อนไหมคะ
ไม่เคยค่ะ เขาเป็นคนดีมาตลอดอะค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ผู้หญิงคนนี้อายุน้อยกว่าเรา20 ปีอะ
อ๋อค่ะ
เรา 50เขาเพิ่งจะ30เนี้ย
ค่ะแล้วอย่างนี้สามีล่ะคะ
ครับแล้วเขาครับ
สามีก็อายุเท่ากับคุณแอน
แล้วก็เป็นผู้หญิงที่สวยมาก
โอ้
แต่เราก็ตามกาลเวลานะก็คือเริ่มตามวัยอ่ะ
สวยตามอายุคุณแอนสวยตามอายุ
ใช่ <laughs> ใช่
สามีกับคุณแอนนี่การดูแลนี่มีการเปลี่ยนแปลงไปไหมคะ
ไม่มีสม่ำเสมอมากจนเราแทบดูไม่ออกเลยถ้าไม่มีคนมาแอบฟ้อง
อ๋
ค่ะ
จนเราจับได้เองนะมีล้วนแต่มีคนมาบอกอะ
อ ค่ะ
จากที่เขารับปากอย่างเงี้ยคุณหมอประเมินว่าถ้าอย่างเงี้ยเขาจะเลิกกันได้เด็ดขาดไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้จริงๆอยากจะกลับมาหาคุณแอนมากกว่าว่าใจคุณแอนตอนนี้คิดยังไง
ธรรมชาติผู้หญิงใช่ไหมคะก็คืออยู่เพื่อลูกอะก็
ค่ะ
ครับ
มองเหมือนว่าเอ้าแต่คนอื่นเรายังยอมได้อีกสักครั้งหนึ่งลองดู
ค่ะ
แต่ก็เผื่อใจเหมือนกันว่าถ้าเกิดมันเกิดอีกทีนึงอ่ะก็คงไม่รออย่างนั้นแล้วอ่ะก็คือเด็ดขาดแล้วอะค่ะ
อืม
ก็ได้บอกกับลูกลูกลูกทุกคนอ่ะว่าให้โอกาสอีก3 ปี ถ้าใน 3 ปีนี้ยังอยู่ในกรอบกติกาทุกอย่างก็จะไอ้นั่นหมด
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าถัดจากตรงนี้ไปเกิน3 ปีหรือว่ายังมีวอกแวกเงี้ยก็คือเด็ดขาดละมันดีไหมสำหรับการตัดสินใจแบบนี้
ค่ะ คือของแฟนคุณแอนนี่หมอไม่รู้ หมอรู้แต่ว่าสิ่งที่คุณแอนทำเนี่ยหมอชื่นชมมากๆนะคะคือไม่ตีโพยตีพายไม่วุ่นวายอะไร
ถูกต้องแล้วด้วย
แต่ว่ามีสติแล้วก็กลับมาว่าเราจะทำยังไงดี
อ๋อไม่ พยายามเอาตัวเองเป็นต้นแบบให้ลูกดู
โอ้โหเยี่ยมมากเลยคุณแอนเป็นคุณแม่ที่น่ารักมาก
ว่าทุกอย่างที่แม่ทำวันข้างหน้าถ้าพวกเราเกิดปัญหาครอบครัวอย่าใช้อารมณ์
อันนี้แหละค่ะคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้สามีคุณแอนเนี่ยยังรู้สึกว่าอยู่ในบ้านแล้วมีความสุข
ครับ
อยู่กับคุณแอนแล้วยังมีความสุข แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแอนหลุดเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็จะโอ้โหทางนู้นเป็นแม่พระทันทีเลย
ใช่
นะคะยังคงความเป็นแม่ที่ดีนะคะคงทำให้บ้านยังมีความสุขเนี่ยอันนี้คือทางที่ดีที่สุดที่ทำให้เขาเนี่ยยังรักษาสัญญากับคุณแอนต่อไปได้เรื่อยๆนะคะแล้วคุณแอนก็ทำตัวเองให้มีความสุขเพราะว่าอย่างน้อยทุกวันนี้ลูกก็ดีนะคะสามีลับหลังไม่แน่ใจแต่อย่างน้อยที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ยครอบครัวเราก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไร
อืม
นะคะก็อยากให้ใช้ความสุขกับความสมบูรณ์ตรงนี้นะคะแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งมันเกิดไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้นะคะก็แค่ตั้งสติแล้วก็ทำตามแผนที่คุณแอนเคยคิดเอาไว้ว่าเราจะทำอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าหรือณตอนนั้นจะมีอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปไหมจะให้โอกาสอีกไหมคงจะต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตรงนั้นอีกทีนึงแต่อย่างหนึ่งที่อยากจะเรียนคุณแอนก็คือ ถ้าช่วงไหนที่มันรู้สึกเครียดหรือกังวลนะคะบางทีเราคงจะต้องพูดคุยบ้าง
ครับ
นะคะคุยกับลูกก็ได้จะคุยกับสามีก็ได้เป็นการพูดถึงความรู้สึกได้ระบายออก
ค่ะ
ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถคุมอารมณ์ตัวเองได้ไม่งั้นบางทีมันจะหลุด
ครับ
ล้นแก้วแล้วก็แตกขึ้นมาเลยทีนี้มันจะลำบากนะคะดังนั้น
อ๋อค่ะ
กังวลได้เป็นเรื่องปกติเสียใจได้โกรธได้ทุกอย่างทำได้หมดเลยนะคะแต่ว่าหาใครสักคนหนึ่งหาลูกหาเพื่อนบ้านหาอะไรอย่างเงี้ยเมาบ้างระบาย
ค่ะ
ครับ
บ้างนะคะก็จะได้สบายใจขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะยังไง
ขอให้โชคดีนะครับคุณแอนครับ
ใช่ค่ะชูรักชูรสเอาใจช่วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะ
นะครับ
ก็เรียกว่าเป็นสุดยอดคุณแม่และก็สุดยอดภรรยาสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบนี้นะคะทีนี้มาถึงอีกหนึ่งคำถามค่ะที่ส่งตรงมาทางอีเมลเลยค่ะเล่าผ่านอีเมลมาว่าหนูมีเรื่องปรึกษาคุณหมอค่ะคือตอนนี้หนูคบกับแฟนคนปัจจุบันมาเกือบปีแล้วแต่ว่าทางบ้านของทั้งสองฝ่ายยังไม่ทราบค่ะหนูก็เลยไม่แน่ใจในความรู้สึกที่มันคลุมเครือแบบนี้พอถามแฟนเขาบ่อยๆเขาก็โกรธค่ะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงคุณหมอช่วยตอบด้วยนะคะ
ครับ อืม
ยังไม่อยากให้ที่บ้านรู้เพราะว่า มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้หรือเราก็ไม่แน่ใจว่าระหว่างที่คบกันเนี่ยมีงอนง้ออะไรกันบ่อยขนาดไหนใช่ไหมคะถ้าให้ที่บ้านรู้บางทีมันเรียกว่า
ครับ
มันชัวร์แน่ๆละ
ครับ
นะคะก็ด้วยถ้าพูดถึงกรณีที่แย่ที่สุดนะคะเอาเป็นว่าที่เราเจอกันบ่อยๆบางทีฝ่ายชายเนี่ยเขา
ค่ะ
อาจจะมีภรรยาแล้ว
มีครอบครัวอยู่แล้ว
อันนี้เจอได้
ค่ะ
เรื่อยๆนะคะว่าเรียบร้อยไปเรียบร้อยแล้วแล้วทีนี้ทางนี้ไม่รู้
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถเปิดเผยได้
อืม
อืม
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้
ก็มีเป็นสิทธิ์เป็นไปได้เหมือนกันดังนั้นถามว่าจะต้อง
ค่ะ
ฟันธงไม่ได้หรอกคุณหมอฟันธงไม่ได้
คุยยังไงฟันธงไม่ได้ก็ได้แต่ว่าหนึ่งคืออยู่แล้วมีความสุขหรือเปล่า
ค่ะ
สองคืออยู่แล้วตัวเราปลอดภัยหรือเปล่าเรามีอะไรที่เสี่ยงเรียกว่าจะติดเชื้อจะท้องจะมีอะไรบางอย่างที่จะเป็นปัญหาในระยะยาวไหม
ค่ะ
ต้องลองดูว่าถ้าอยากรู้จริงๆจะคุยกับเขายังไงใช่ไหมคะเพราะเมื่อกี้เห็นบอกว่าคุยกันทีไรเรื่องนี้โกรธกันทุกที
ใช่ค่ะอยากได้เทคนิคจากคุณหมอด้วยค่ะว่าจะคุยในเรื่องนี้กับแฟนยังไงดี
ค่ะ ก็ต้องทำใจก่อนว่าไม่ใช่ว่า คุยยังไงแล้วเขาจะไม่โกรธเลยอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นแต่อย่างน้อยมันอาจจะเป็นหนทางที่ทำให้ได้ข้อมูลมากขึ้นนะคะก็ตั้งแต่
ครับ
คุยตรงๆนะคะคุยตรงๆก็อาจจะถามว่าเคยมีแฟนมาบ้างหรือเปล่าที่ผ่านมาทำอะไรยังไงบ้างทำไมถึงเลิกกันเอ๊ะคบกันยาวเพราะอะไรอะไรเงี้ยเพื่อจะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยชีวิตแฟนของเราเนี่ยราบรื่นอะไรอย่างนี้ก็จะได้ลองรู้แนวแล้วค่อยยิงเข้าไปถามแล้วก็ถ้าเกิดว่าเขายังโกรธบางทีก็ถามได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโกรธ เราไม่อยากให้โกรธก็คือเป็นการทำความเข้าใจกันแต่ถ้าสุดท้ายแล้วคุยยังไงก็ทะเลาะกันอยู่ดีก็อาจจะต้องทางอ้อมนิดนึงเพื่อนเขาว่ายังไงบ้างประวัติชีวิตเป็นยังไงอาจจะต้องลองถามดูเหมือนกันในกรณีที่อยากรู้นะคะแต่ก็ต้องรู้ว่า
ค่ะ
ในเมื่อคุยกันอย่างนี้แล้วโกรธทุกครั้งมันก็อาจจะมีข้อเสียก็คือพอเราพยายามหามากๆคนบางคนก็จะยิ่งถอยอะ
มันแปลว่ามันมีความลับหรือปกปิดอะไรหรือเปล่าคุณหมอทำไมต้องโกรธด้วย
มีความลับไม่ไว้ใจอะไรอย่างนี้
เพราะมันดูคลุมเครือเหลือเกิน
ใช่
ใช่เพราะนั้นแต่ละคู่มันบอกไม่ได้แต่ว่าถ้าเราอยากรู้จริงๆแล้วเราก็คิดว่าอยู่อย่างนี้ตัดสินใจแล้วอยู่อย่างนี้ทุกข์ไม่เอา
ค่ะ
ลองเลยว่าจะเป็นแบบไหนอ่ะก็หาไปแต่ก็ต้อง มีแผนในใจว่าถ้าถามไปแล้วได้คำตอบที่มันไม่ได้ดั่งใจขึ้นมาเนี่ยก็ต้องเตรียมทำใจไว้เหมือนกันเพราะว่า
ทำใจ
ค่ะ
ในเมื่อมันคลุมเครือตั้งแต่ต้นเนี่ยแนวโน้มส่วนใหญ่มันก็จะคลุมเครือต่อไปหรือว่าพอเปิดเผยมาแล้วมันอาจจะมีปัญหาบ้างไม่ได้ดั่งใจเราคิดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเรายอมรับตรงนั้นไม่ได้
ครับ
อยู่อย่างนี้ก็มีความสุขดีถ้าอย่างนั้นมัน
อืม
อยู่กันไป
ก็แล้วแต่เลือกว่าจะเอายังไง
ถ้าปีหนึ่งแล้วนะผมรู้แล้วแหละว่าได้ไม่ได้
เนาะ
ใช่ในฐานะผู้ชายนะแต่ผู้หญิงอาจจะด้วยการที่เราเป็นผู้หญิงเราอาจจะไม่อยากจะให้ตัวเลขมันขึ้นเยอะถ้ามันไม่ได้ชัดเจนจริงๆว่าเขาใช่จริงๆก็ยังไม่อยากว่าเราเป็นแฟนกันนะอะไรเงี้ยแต่ผู้ชายมันสบายๆยกเว้นมันมีอะไรในกอไผ่ครับคุณผู้ชมสำหรับผมนะ
ค่ะ
ผมว่ามันน่าจะไปทางนั้นมากกว่า
อืม
จ้างนักสืบดีไหมคุณหมอ
<laughs> แล้วแต่ค่ะแล้วแต่รับผลได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ารับรู้ผลแล้วทุกข์กว่าก็อันนี้คงต้องแล้วแต่ว่าจะตัดสินใจแต่ให้รู้ว่าจะเอายังไง
ครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอคนเก่งคนสวยของเรานะครับที่มาให้ความกระจ่างใสกับรายการของเราคุณหมอวิมลรัตน์ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ และสำหรับทุกๆสายนะคะทุกๆคำปรึกษาที่ได้รับการตอบออกอากาศในวันนี้ค่ะจะได้รับเสื้อยืดเก๋ๆจากทางชูรักชูรสไปใส่กันถึงที่บ้านเลยค่ะ
ผมไม่แคร์สื่อไม่แคร์ใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ยครับก็คือรักที่จะ ทำทุกอย่างที่ตัวเองมีความสุขเพราะคนเรามันหลายคนละพ่อคนละแม่ถูกไหมฮะเราก็สามารถที่จะคิดคนละแบบได้อะไรเงี้ยครับมันมีจริงครับยังไงก็ต้องดูแลกันด้วยครับเพราะว่าอันตรายมันเกิดขึ้นได้แล้วก็ ถ้าพลาดขึ้นมาแล้วคนที่รับผิดชอบมากที่สุดก็คือตัวเราเองพ่อแม่เราและสังคมเราต้องมารับผิดชอบด้วยส่วนตัวผมว่าคบรุ่นพี่ดีกว่า รุ่นพี่น่าจะเอาใจเก่งครับเพราะถ้ารุ่นน้องเราต้องตามใจครับผมว่าคบรุ่นพี่อะ เด็ด